แต่ทางการจัดปรับเปลี่ยนของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกจัดไม่ได้ยากเลยลองมาฟังคลิปในท้ายรายการนี้จะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอาจารย์ถึงบอกว่าร้านโชห่วยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจับจับเฉพาะร้านนะ
ค่ะ
ทั้งครอบครัวนี้เลยอาจารย์จัดหมดเลยพ่อแม่นอนยังไงลูกนอนยังไง
ค่ะ อ๋อ
จัดยังไงให้เรียนดีนะตั้งใจเรียนไม่ดื้อเนี่ยอยู่ในร้านนี้หมดเลย
ค่ะ อ่า ไม่ใช่แค่ขายของดีอย่างเดียว
<laughs> ทุกอย่างทุกอย่างอาจารย์จัดให้ทุกอย่างเลย
นะคะ อย่างต้องดีหมดเลยนะคะโดยถึงลูกเต้าลูกหลานต่าง
ถูกต้องถูกต้อง
ๆ เนี่ยต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วคืออันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ นะอาจารย์ เพราะว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้บางทีเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะเขาจะค่อนข้างดื้อ
อืม
แล้วก็บางทีก็ เอ่อ พูดจาอะไรก็ไม่ถูกหูเรา เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีฟังเพื่อน
ใช่ค่ะ
นะฟังเพื่อนเยอะก็จริงๆแล้วเนี่ยการฟังเพื่อนเยอะหรือตามเพื่อนเนี่ยอาจารย์บอกไม่ผิดหรอก
อืม
แต่ต้องถูกต้อง
ค่ะ
ถูกไหมตามเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยพอเสาร์อาทิตย์หยุดเนี่ยควรไปช่วยพ่อแม่ขายของบ้าง
ค่ะค่ะ
นะครับอาพอเสร็จจากขายของเนี่ยปิดร้านช่วยพ่อแม่เสร็จแล้วก็เรามาอ่านหนังสือตั้งใจเรียนนี่คือเราช่วยนี่เราตามเพื่อนในสิ่งที่ดีๆไม่ใช่ว่าไปแว้นมั่งไปเที่ยวมั่งอาจารย์บอกอย่างนี้ไม่โอเค
โอ้โฮ ไม่โอเคนะคะ
นะครับอาจารย์ถึงบอกว่าในการปรับเปลี่ยนตัวตัวบ้านเนี่ยรวมถึงทั้งร้านทั้งอะไรอาจารย์จัดได้หมดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจัดเฉพาะร้านแล้วที่บ้านไม่ได้จัดจัดบ้านไม่ได้จัดร้านไม่ใช่คือทุกอย่างของคู่กันแต่ในหลักฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่บ้านเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ร้านค้าเป็นรอง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราจัดตัวบ้านเสร็จเรียบร้อยในในร้านค้าก็คือเป็นเรื่องง่ายเลย
เรื่องง่ายแล้ว
ไม่มีอะไรยากอาจารย์บอกไม่มีอะไรยากนะ
อืม อาจารย์ แล้วอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าร้านค้าที่เป็นร้านโชห่วยมีบ้านมีอะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีลูกมีเต้า แต่ปรากฏว่าลูกเนี่ยเขาดื้ออยู่แล้ว
ครับ
นะ อาจารย์จะสามารถไปปรับเปลี่ยนให้เข้าลงเข้าล็อกได้ไหม?
ได้ ได้
คือดื้อมาก่อนแล้วนะ
ได้เนี่ยจริงๆอยากจะไปถ่ายทำร้านเจ๊แป๊กนะ
ค่ะ
ขายน้ำเต้าหู้ ขายได้วันหนึ่งห้าหลักอะ
ฮะ
น้ำเต้าหู้
ไม่ได้ฟังผิดนะคะ
ภาคแรก ภาคแรก
<chuckles>
ภาคแรกยังยังลำบากอยู่เลยแล้วก็หันทางทิศเหนือด้วยเดี๋ยวกำลังจะไปต่อภาคสองอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปซื้อบ้านละเท่าเท่าที่รู้นะได้ขายละไปซื้อบ้านละ
โอ้โฮ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเข้าแถวอยู่ ช่วงโควิดมีผลไหมเขาบอกอาจารย์ไม่มีผลอะไรเลย
อืม โอ้โฮ สุดยอด
ไม่สามารถทำอะไรเขาได้แล้วก็ร้านเต้าหู้มีที่หยิบบัตรคิวอะ
โอ้โฮ
เจ้าของตักไปยิ้มไปตักไปยิ้มไปอะเงินทั้งนั้นเลย
อื ม
นี่คือสิ่งที่เราฟังแล้วเราดีใจแทนนะ
คือขอขอย้ำอีกรอบค่ะอาจารย์ว่าก่อนหน้าที่เขาจะมั่งคั่งได้ขนาดนี้
ครับ
หรือว่ามีคนต่อคิวจับบัตรคงบัตรคิว
ครับ
เขาก็เกิดปัญหาเรื่องการค้าขายเหมือนกันถูกไหมคะ?
เยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ภาคสองเลยนะรอรอนัดคิวอยู่คือใจดีนะเจ๊เป็กใจดีแฟนก็ก็ทำงานอ่า คือน้ำอัดลมชนิดหนึ่งนะครับก็
ค่ะ
มีลูกสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งก็จับไปจับมาก็ลูกสาวได้แต่งงาน
ค่ะ
อ่าก็ได้ฐานะที่ค่อนข้างจะดีมากเลยก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแล้วลูกก็ดื้อมากเลยเป็นเด็กแว้นเลยตอนนี้ขยันเรียนตั้งใจเรียนเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
อื ม ดีมากเลย
เนี่ยอยู่ในตัวบ้านหมดเลย